เอาล่ะวันนี้ผมจะมาทดสอบโน้ตบุ๊กอันบางเฉียบยี่ห้อนี้กันนะครับ มาดูกันสิว่าชายหนุ่มผู้นี้จะรับโน้ตบุ๊กที่คมกริบนี้ได้หรือไม่ เอาละนะเพื่อนพร้อมนะ
พร้อมแล้วเพื่อนโยนมาได้เลย นี่แน่
สุดยอดไปเลยใช่ไหม โอ้โหฉี่แบบคนธรรมดาไม่ชอบ ฉี่ท่าพิสดารซะและ สาวๆจะได้รู้ว่าเราน่ะเล่นท่ายากแหวนโอ้โหโคตรเท่อยากจะเป็น Drift King อะครับ
จัดไป
โอ้จะได้เล่นแล้วจะได้เล่นแล้วอะไรตกลงมา
อ้าวน็อตหลุด
เฮ้ยชิบหายแกเมื่อไหร่จะซื้อของเสร็จสักทีอะเอาอุ๊ยตายแล้วไส้กรอกตกอึ๊บเก็บก่อน เฮ้ยนี่แกอันนี้ฉันให้อ่ะ
ขอบคุณมากนะ
เจ้านี้ก็อย่างนี้แหละอาจจะเค็มๆหน่อยนะ ใจเย็นนะคะ โอเคกระดกก้นให้นี่ ฮึบนี่ดอกไข่สไตล์โอมากาเสะโคตรเทพ โอ้ย้อยเต็มหน้ากูเลย เหมือนเคสจะใหญ่ไปเฮ้ยหลวมงั้นเหรอพังแม่งเลยแยกส่วนแบ่งชิ้นประกอบใหม่ เรียบร้อยพอดีเลยพังพอดีโอเคทำความสะอาดเช็ดถูเสร็จแล้วก็ขัดจรวดเอ้ยไม่ใช่ขัดที่จับอ๋อ yes โอ้
พรุ่งนี้จะไปงานคอสเพลย์ครั้งแรกจะต้องฝึกหัดลองแต่งหน้าก่อนเขาบอกว่าฉันน่ะคอสเหมือนคนนี้มากเลยเอาละนะ3 4ของรักของข้า
นี่ไงล่ะแทงข้างหลังลูกย้อยแทงยังไงก็ไม่เข้าโอ้ยไม่ลงแม่งหัวร้อนเขาตบหน้าผัวแทนอ่ะเขาผิดอะไรนี่อ๋อจะเฮ้ยผีว่ะใจหายแวบซะที่ไหนแล้วผีปลอมแค่ถอดผ้าคลุมออกมาก็เจอแล้วเชี่ย
ไป อ่อนวะ
โอ้พระเจ้ามันแกะได้ด้วยว่ะแงะแม่งเลยแผงปุ่มก็ลอกออกมาได้มันมือจริง เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ดีแล้วกลับที่เดิมดีกว่า สุดไอ้กูนี่ลอยได้นะเว้ยเพื่อนโอ้โห โอ้โอเชือกรองเท้าหลุดก็ต้องผูกสิครับ ผูกให้แน่น โอเค เอาแล้วนะเจ๊ และนี่ก็คือสภาพของคุณเมื่อเจอห้องน้ำแบบนี้เฮีย เอาลองทรงเปิดข้างแล้วกัน วันนี้แดดแรงต้องใส่หมวกมาโอ้โหกูกระชากผ้าคลุมออกเลยจะมาตัดทรงอะไรเนี่ยไม่มีผมแม้แต่เส้นเดียวเลย ใส่กิ้งขนาดนี้เปิดข้างไม่ต้องแล้วกูเปิดหัวมึงก่อนเลย เทลงรูไป จะเกิดเป็นตัวอะไรนะอ่ะจะ เติบโตเป็นผมเลยเอาอะไรมาสวมเนี่ยฮะ บึมยาสิ่งมีชีวิตจะต้องกระจุยกระจายคุณเป็นผู้ชายที่สุดแสนจะวิเศษมากเลยรับรองว่าฉันจะไม่มีทางทิ้งคุณไปไหนเด็ดขาดงั้นคุณต้องบอกรักผมแล้วล่ะ อะ เอ๊ะ ที่รัก คุณไปไหนแล้ว
เฮ้ยมนุษย์ กูไม่ใช่ที่วางโทรศัพท์นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
มานี่มาเจ้าเหมียวมานี่แล้วเมีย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 วมาหา
อะไร อะไรใครจะไปกอดมึงไม่มี
เออ ว่าแต่แมวยังเมินกูเลยอะ
ไม่ใครอยากกอดไม่มี
ชีวิตมันเศร้า
นั่งถ่าย Facebook แป๊บโอ้โหล้มแล้วไงก็ลุกขึ้นตี โอ้เจ้า
เฮ้ยเหมือนมีพลังงานบางอย่างในวิดีโอนี้ ที่ทำให้อยู่ดีๆก็โยกหัว
เจ้า เจ้า เจ้า
เฮ้ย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 หยุดโยกไม่ได้เลยเฮ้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 ย
อ่ะเฮ้ย อะไรกันวะนั่นน่ะขับรถอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ยซอยนี้ถูกแล้วใช่ไหมอ่ะเสียงอะไร เดี๋ยวนั่นมันล้อรถเราหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยกลับมาก่อน โอ้โหล้อกูโบเลยและนี่ความรู้สึกของคุณเมื่อมีคนมองคุณกินไอติมงาอ่ะเป็นใช่ไหมอะไรกูกินทางจมูกเลยโอเคผ่านซื้อเข้าไปแม่ 100% เก่าตัวเล็กแต่ใจห้าวอะไร
แม่
สู้นะระวังตกไม่ถอย จะเอากี่ห่ออย่านับห่อผมยกทั้งแผงกลับบ้านเลยไปแล้ว หยิบไอติมมากินหน่อยดีกว่า เฮ้ยบุญไม่ออกแม่เว้ยจะกินอยากขึ้นกระไดแบบหมาบ้างดึ๊บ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 มาที่รักเดี๋ยวผมอุ้มเอง อยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างอะฮึบโอ้ยอุ้มไม่ขึ้นแล้วไงก็ให้เมียอุ้มแทนสิ ให้ระวังนับครับผมอ่ะอ้าวมันเผลอนะครับน้อยไปกันใครทำไมไปกันฉันฮะ ดูนะคะสาวๆงอ กินเข้าไปแล้ว คือลือได้ภายในคำเดียว
โอ้โหเดี๋ยวเดียนลองบ้างดีกว่าไหนดูสิงาม อะ ทำไมมันติดอยู่ที่คอ อ้าว
เดี๋ยวเอาไหนทำอะไรอะมนุษย์อ๋ออันนี้ใช่ไหม อ้าว มนุษย์มันหลอกเราเหรอเอาใหม่ดิ เอ้ย อันนี้ไง อ้าว เอ้ย เอ้ยโกงนี่เอ้ย
เอ้ามีอะไรมากั้นเฉยเลยอ่ะจะไปยังไงวะ
อะไรวะ
ไม่ได้การแล้วต้องไปให้ได้ถอดล้อออกแม่งเลย
ทำไรเนี่ยปวด
ถอดทั้งล้อหน้าล้อหลัง เคลื่อนจักรยานเสร็จแล้วก็มุดไปเรียบร้อยประกอบเข้าที่เดิม มาถอดล้อเร็วแล้วรอดมามันรอดไม่ได้หรอกรอดอันใหญ่แล้วกันนะ แค่นี้เอง
เอาละรีบโกยขยะดีกว่าอะ เอ๊ะ ไม้กวาดหายไปไหนวะฮะเฮ้ยหายไปได้ยังไง หายไปได้ยังไงอะที่รักเห็นไหมไม้กวาดน่ะ
เอาก็อยู่นี่ไง
โอ้โหโง่ตั้งนาน
ต้องรีบเช็คสภาพรถให้ลูกค้าแล้วอ่ะ
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวจำเอาจำเอาอย่างเดียวเลยอ้าวไม่รู้เรื่องแล้ว ว่ายังไงจ้าเจ้าโตอ้วน เจ้าโตอ้วนจะไปไหนหรอจ้า จะไปตรงนั้นเหรอเฮ้ยจะอ้าวเมาเหรอลูก อุ้ยมือผู้หญิงขยับทีละนิด
เก่งจริงก็ตามมาสิ
ทีละนิด
ตามมาอีก
ทีละนิด
ตามมา
ทีละ
เอื้อมไม่ถึงหรอกฉันน่ะนางฟ้ายะ
ไม่เอ๋ยตัวเตี้ยยอมก็ได้
เฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิด หงุดหงิดบอกว่าหงุดหงิดไง
อะไร อะเฮ้ย กูผิดอะไร
เฮ้ยมือหรืออะไรอะนุ่มนิ่มจังเลย โอ้ขอปัดเล่นหน่อยนะโอ้นุ่มจัง